สวัสดีค่ะแม่ปอนะคะ แม่ปอจะมาพาลอยกระทงออนไลน์กันนะคะ แล้วเราก็เข้าตามนี้เลยนะ นี่นะคะ เขาก็จะมีแบบกระทงให้เราเลือก นี่นะคะ จะลอยกระทงที่ไหน แล้วก็เอากระทงแบบไหนนะคะ แม่ปอเลือกเป็นน้ำแข็งนะ เพราะว่าน้ำแข็งมันละลายไว อ่า แล้วก็คำอธิษฐานนะคะ เลือกได้เลยค่ะ แม่ปอเลือกเป็นสุขภาพนะ ไม่มีโรคภัยเป็นลาภอันประเสริฐจ้า เราก็ใส่เพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อได้นะคะ ว่าเราจะใส่ชื่ออะไรนะคะ นี่นะคะ แม่ปอก็พิมพ์ไปเนาะ เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าลอยกระทงได้เลยนะคะ นี่นะคะ กระทงของเราก็ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ลอยที่บ้านง่ายๆด้วยนะคะ รักโลกได้ด้วยนะ อย่าลืมไปลอยกันนะคะ วันนี้แม่ปอก็ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ